เรื่องของกรณีคุณผู้ชมจำได้ไหมคะว่าก่อนหน้านี้มีเหล่าบรรดาสื่อ เขาไปร้องต่อศาลให้ทำการคุ้มครองชั่วคราวกับกรณีที่ท่านนายกรัฐมนตรีมีการออกคำสั่งนะคะ ให้ใช้มาตราเก้าของพรกฉุกเฉินฉบับที่ยี่สิบเก้าซึ่งมอบอำนาจให้กับกสทช.ในเรื่องของการคุมเข้มสื่อกรณีที่มีการนำเสนอข่าวที่บิดเบือนไปจากข้อเท็จจริงและถ้าเกิดว่าตรวจพบว่า ไอ พี address ไหนใครที่ทำกระทำการแบบนั้น จะถูกตัด ไอ พี ทันที ก็หลังจากที่มีสื่อเข้าไปทำการร้องต่อศาลล่าสุดวันนี้น้องส้มเป็นยังไงคะ
ค่ะ วันนี้นะคะเมื่อเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนะคะนาทีค่ะ ที่ศาลแพ่งถนนรัชดานะคะศาลนัดฟังคำสั่งขอคุ้มครองชั่วคราวคดีหมายเลขดำ พจุดสามหกหนึ่งแปดทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ภาคีนักกฎหมายสิทธิมนุษยชนและตัวแทนสื่อมวลชนออนไลน์ สิบสอง รายเนี่ยยื่นฟ้องพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีนะคะและเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมในฐานะผอ.สบคค่ะให้ถอนคำสั่งออกตามมาตรา เก้า แห่งพรกฉุกเฉินฉบับที่ ยี่สิบเก้า นะคะซึ่งให้อำนาจกสทช.ตัดเน็ตดำเนินคดีสื่อออนไลน์ที่เป็น Fake News นะคะซึ่งในขณะนี้ก็คือเอ่อคุณฐาปณีเอียดศรีชัยเนี่ยผู้ก่อตั้ง The Reporter นะคะในฐานะผู้ร้องพร้อมด้วยตัวแทนสื่อสำนักต่างๆเนี่ยกล่าวว่าหลังจากที่ได้มีการส่งคำร้องไปเมื่อวันที่ สอง สิงหาคมที่ผ่านมาและศาลก็ได้ทำการไต่สวนคำร้องขอของคู่กรณีแล้วก็มีการนัดหมายที่จะให้มาฟังคำตัดสินนะคะในวันนี้ซึ่งตนก็มองว่าการประกาศดังกล่าวที่ออกมาเนี่ยเป็นการริดรอนสิทธิของประชาชนนะคะแล้วก็สื่อมวลชนเนี่ยต้องการที่จะนำเสนอข่าวนะคะโดยเฉพาะในสถานการณ์ที่มีโรคระบาดซึ่งประชาชนควรจะได้รับเรื่องราวแล้วก็รายงานข้อมูลตามความเป็นจริงในสถานการณ์ต่างๆนะคะก็ควรที่จะได้เปิดเผยข้อมูลที่เป็นกลางค่ะแล้วก็สามารถที่จะขอความช่วยเหลือแล้วก็ความเดือดร้อนของประชาชนได้
อืมทีนี้ในช่วงสักเวลาประมาณบ่ายสองกว่าๆค่ะคุณผู้ชมคะศาลท่านนั่งบัลลังก์นะคะแล้วออกพิจารณาไต่สวนค่ะโดยสรุปใจความเนี่ยนะคะก็จะเป็น
นะคะ
เรื่องทั้งหมดก็มีการชี้แจงในกรณีที่ทางสื่อทั้งหมดนะคะยื่น ยื่นไปว่าให้มีการคุ้มครองหรือว่ามีการไต่สวนในกรณีฉุกเฉินด้วย ทีนี้ ก็มีคำสั่งออกมานะคะว่าที่ให้ระงับการให้บริการอินเทอร์เน็ตแก่เลขที่อยู่ ไอ พี address ที่มีการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารที่เป็นการฝ่าฝืนข้อกำหนดดังกล่าว คือศาลท่านก็เห็นแบบนี้ว่ามีการให้อำนาจนายกรัฐมนตรีออกข้อกำหนดดำเนินการระงับการให้บริการอินเทอร์เน็ตจึงถือเป็นข้อกำหนดที่ไม่ชอบด้วยกฎหมาย อินเทอร์เน็ตมีความสำคัญต่อการดำเนินชีวิตประจำวันอันนี้ศาลท่านมองแบบนี้นะคะโดยเฉพาะในสถานการณ์ฉุกเฉินที่มีการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อ และรัฐสั่งปิดพื้นที่ล็อกดาวน์ จำกัดการเดินทางการพบปะระหว่างบุคคล ข้อกำหนดดังกล่าวมิได้จำกัดเฉพาะการระงับให้บริการอินเทอร์เน็ตสำหรับการกระทำครั้งที่เป็นเหตุแห่งการระงับอินเทอร์เน็ต แต่ยังเป็นการระงับการให้บริการอินเทอร์เน็ตในอนาคตได้ในอนาคตด้วยซึ่งถือเป็นการปิดกั้นการสื่อสารของบุคคลและปิดกั้นสุจริตชนไม่ให้มีส่วนเกี่ยวข้องในการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสาร แน่นอนว่าท่านก็มองว่าในกรณีที่มีเหตุจำเป็นเนี่ยเห็นว่าเป็นการยุติธรรมและสมควรในการนำวิธีชั่วคราวก่อนพิพากษามาระงับค่ะย้ำแบบนี้นะคะระงับการบังคับใช้ข้อกำหนดดังกล่าวทั้งหมด นะ เพราะศาลท่านมองว่า ยังมีมาตรการทางกฎหมายหลายฉบับให้สามารถดำเนินการเกี่ยวกับการเผยแพร่ข้อความหรือข่าวสารที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายผ่านช่องทางสื่อสารต่างๆ และรัฐสามารถใช้สื่อวิทยุและโทรทัศน์ ในการกำกับเป็นเครื่องมือในการให้ความรู้เพื่อการรู้เท่าทันสร้างความเข้าใจที่ถูกต้องและตรวจสอบข้อเท็จจริง แล้วก็บอกด้วยค่ะว่า มีคำสั่งห้ามจำเลยดำเนินการบังคับใช้ข้อกำหนดออกตามความในมาตรา เก้า แห่งพรกฉุกเฉินฉบับที่ ยี่สิบเก้า เป็นการชั่วคราวจนกว่าศาลจะมีคำสั่งเปลี่ยนแปลงเป็นอย่างอื่น นี่คือคำสั่งของศาลค่ะโดยสรุปตามใจความทั้งหมดค่ะคุณผู้ชมเอาเป็นว่าศาลท่านสั่งคุ้มครองชั่วคราวก็สั่งห้ามนะคะไม่ให้ใช้ในส่วนของคำสั่งฉบับที่ ยี่สิบเก้า ตามพรกฉุกเฉินนั่นเอง อ่ะ เดี๋ยวรอดูต่อไปค่ะว่า เอ่อทางฝั่งรัฐบาลเองจะออกมาชี้แจงหรือพูดถึงเรื่องนี้อย่างไรบ้างนะคะตอนนี้ยังไม่มีค่ะ
WeRnews ข่าวในมือคุณ